อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คะ การที่เราทำหน้าบ้านยกพื้นสูงขึ้นนะคะ ดีหรือไม่ดียังไงคะอาจารย์
หน้าบ้านยกพื้นสูงขึ้นแล้วหลังบ้านต่ำลง <coughs> คือบางทีมันเกี่ยวกับเกี่ยวกับสิงแสบางคนเขาก็ถือว่าหลังบ้านต่ำหน่อยจะได้เก็บเก็บกักรับผลของบ้านเนี่ยไว้ไว้ได้อย่างยังไม่มีหนีหาย
อืม
เพราะงั้นหลังบ้านก็จะต่ำนิดหน่อยมีอะไรดีๆอยู่ในบ้านก็ออกจากบ้านไม่ได้
อืม
มันก็มีความหมายนั้นในกรณีที่ไม่ให้เรื่องดีๆหนีออกจากบ้านแต่ดูแล้วมันเพราะหลังบ้านเนี่ยมันเป็นประธานของบ้าน
ค่ะ
โดยทั่วๆไป
ค่ะ
เพราะงั้นถ้าประธานของบ้านอยู่ต่ำอยู่ต่ำกว่าหน้าบ้าน
ค่ะ
มันก็ทำให้บทบาทเจ้าบ้านนั้นน้อยลงละหรือความเป็นผู้ใหญ่ของเจ้าบ้านก็น้อยลงด้วย
อืม ค่ะ แล้วควรจะเป็นแบบไหนคะอาจารย์
คือดีที่สุดคือให้เท่ากันอันนี้คือดีที่สุด
อ๋อ ค่ะ
แล้วอยากจะมีสูงต่ำหน้าบ้านเนี่ยต้องต่ำหลังบ้านควรจะสูง
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะหลังบ้านสูงมันจะเกิดอำนาจและบารมี
อืม
ที่หนักแน่นฝ่า
ค่ะ
หรือเหนือฝ่าครับเพราะงั้น
แต่ ค่ะ
ตำแหน่งประธานของบ้านเมื่อแทนเจ้าบ้านเนี่ยเจ้าบ้านมันต้องมีอำนาจหรือมีบารมีสูงกว่าคนอื่น
ค่ะ
เพราะคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยมันก็จะจะมีมีมีกาลเทศะ
ค่ะ
รู้ผู้ใหญ่รู้ผู้น้อย
ค่ะ
รู้หน้าที่ใครต้องทำอะไร
ค่ะ เสมอกันดีกว่าหรือว่าหลังบ้านสูงกว่ากันดีกว่าคะอาจารย์
เอ่อเหมือนกันเนี่ยคือดีที่สุด
อ๋อ ดีที่สุดคือเสมอกันนะคะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดสูงหลังบ้านสูงกว่าควรจะสูงกันประมาณเท่าไหร่คะ ความสูงอะ
คือสูงฝ่าคือปกติสูงฝ่าหนึ่งขั้นเนี่ย ก็ถือว่ามันมันสูงแล้วอ่ะ
อ๋อ
เพราะงั้นหนึ่งขั้นเนี่ยโดยทั่วไปหนึ่งขั้นเหมือนกันหนึ่งขั้นบันได
ค่ะ
เพราะงั้นบันไดสูงต่ำก็อยู่ที่ สิบห้าเซนสิบหกเซน
ค่ะ
สิบเจ็ดเซน
ค่ะ
แต่ถ้ายี่สิบเซนถือว่ามันมากไป
อ๋อ
เพราะเวลาเราก้าวเนี่ยเด็กๆมันจะก้าวยากแล้ว
ค่ะ
หรือคนอายุสูงหน่อยก็ก้าวยากแล้ว
ค่ะ
เพราะงั้นอยู่ประมาณสิบหก สิบเจ็ดเออแบบเนี้ยสิบแปดนะระดับนี้ถือว่า
ค่ะ
โอเคที่สุด
แต่ดีที่สุดคือเสมอกันนะคะอาจารย์
ใช่คือคือเราต้องดูว่าเด็กก็ก้าวได้สะดวกคนอายุสูงก็ก้าวได้สะดวกแล้วคนหนุ่มเขาก็ก้าวได้สะดวกเพราะงั้นตัวที่จะเอื้อเนี่ยนะก็น่าจะขาเหยียบลงไปแล้วต้องเต็มขา
ค่ะ อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ